ดโธ่ ส่วงแท้วะ ส่วงเลยเด้นี่เนาะ มา มาพี่น้องมา ตำหมากต้อง ใส่กะปู ใส่หยังแน่นี่
ปูนา
เออ ใส่มะขามเนาะ
แม่นแล้ว
ใส่มะขามอ่อน ป๊าดโธ่ ส่วงวะ ส่วงวะ
จะมาปีนั้นบ่ซะได้ถืกอันตอนมะขามเนาะ
มันบ่ถืกมาเนาะ นี่
ถ้ามาปีนี้เนาะ ถืกมะขาม
อันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเนาะ ใส่มะขามนำเนาะ ช่วงนั้นมันบ่มีมะขามวะเนาะ
แม่นๆ บ่มี เจ้ามาช่วงนั้นบ่มี
ตอนนี้มันมีมะขามแล้ว
มาเป็นช่วงแล้วบ่มี อามาสามารถอยู่ใจ หนึ่งค่ะ ว่ามันแรกก็ปากกามาปฏิโต
แม่เราหายแล้ว มึงอยู่ในได้อยู่ทางเฮือน แต่เอาไปอยู่หากินอยู่
เฮือนผู้เฒ่า
นี่ เขาไปเอาเงินเดือนเนาะ เงินเดือนเขา เขาไปเอาเงินเดือนมาก็ให้เพิ่น 100,000 ให้พอ 50 แล้วเขาก็ไปซื้อเป็ด จะกินเป็ด ลาบเป็ดเนาะ เขาก็ว่า อู้ ไปกินลาบเป็ดก้อย
นัวขนาด
ให้มึงเรื่องเอิ้นก้อยนี่เนาะ แต่มึงสุพรรณโต เฮือนโตพุ่นน่ะ ไปซื้อเป็ดมาก็ล้างกัน มาทำแอวใส่เสียง แต่งกินคู่มื้อ อ้าว
สุดยอด สุดยอด
สิแหละ
อยากไปเฮ็ดกินรถแล้ว
เขาก็อ้าวอีแม่ คำแอวเว้าดีเด้
อยากไปเฮ็ดกิน
ลูกบ่ได้แต่งกินดนแล้ว แต่งแต่มื้อกับโคลาพุ่นนะ แกงอันมีใส่อันอีหยัง ผักกาดฮองเต้มันหยังนะ แบบมักสดผักเนี่ยเนาะ ฮ้อนๆ และเลยวอนแต่งคู่มื้อ มื้อวานนี้เลยวอนบ่แต่ง แล้วลูกเฮ็ดลาบเป็ด
ฮะ มันคือหยัง
มะกอก
มะกอกดิบว่ะ
ใช่ไหม
มันสิเข้าบ่ มันฝาดบ่
ใช่ไหม
มันฝาดบ่
ลองดู
ลอง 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 <laughs> เขาใส่มะกอกสุกดอกเนาะ
เพิ่นว่าทุกข์
ก็จักลองมันก็จักสุกแล้ว
ลูก คันแต่งกินกินตัวเอง
แซ่บอยู่
แล้วยาเยอะตายให้มันแล้วบ่ต้องกินก็ว่า
ปาด กินเบิดสองตำนี่ก็เตอ
อันแม่เอ้ย เฮาขอซะ
ตายแท้
คันยังอยากให้เฮากินซะ เฮาก็ทุกข์กันยากผ่านมาชีวิตก็ปานนั้นว่าเฮาทุกข์ แล้วเฮาเฮ็ดกินใช่ไหม คันบ่ซั่น คันมันเฮ็ดลาบเป็ดแล้วมาขึ้นมันคือสิกินข้าวบ่แซ่บ มื้อนั้นใส่ลูกก็หัวใจขึ้น แล้วบอลมาแทกหัวใจคือนอกระบบบ่เป็นปกติ มาซื้อยาหาแนวอื่นไป ให้แล้วบอนมื้อนั้น ให้แล้ว บัดนี้มาล่ามฮอดลูก ลูกแล้วนี่บ่ทันไปบอนนี่คิวใส่ให้นี่นะ มันสิทันนั่นได้ เฮาละนั่งกอกบางนัดสิไปวัดเนาะ ไปเพล
สุดยอด
แล้วพวกเพิ่นมาลัดอยู่หั่น อ้าว กูนั่งอยู่นี่เลยแหละ โดนคนเดียว ให้เลยว่าแล้วลำมา นี่คือว่าสิแหละ ขอโทษนะ แม่อีแม่เฮาเจ็บนี่ แม่เคยถามว่าลูกเจ็บ คัดมาให้ว่า คนยังเป็นแต่พยานมีแต่เจ็บ อ้าว
มันจับบ่วงของอ้ายอยู่หั่นนะ เดี๋ยวจะสิ
แซ่บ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 อยู่
คนผู้เก่า ย่าแล้วแหละ อยากว่าได้ก็ย่า
ว่าเจ้าเด้อ สา
เลยว่านะ อันนี้บ่ต้องซา คันเจ้าซาจะเป็นทุกข์ เออ บ่ซา
เพราะมันบ่มีรถไปตลาด
โดนแต่กูว่าอีโพมาโดน
ออกมาแล้วยังอยู่บักนี่ซะนะ มาบ่ได้เท่านี้ซะนะ
เราค่อยเอารถ เขายืมรถเขาขี่เดี๋ยวรถค่อยบ่มี ขี่บ่ได้
ไปหยังคือว่าอยู่บัก
ไปตักน้ำมาขายอยู่บักหั้น
แม่ เออ บ้านหมูเอาอันนั้นเอาขึ้นเมื่อไอ้
บ่มีคนข้าม
เนี่ย
มาโดน
ซิม ไอ้
อันใด
มันบ่มีคน
ฮะ โอ้ ตำบักหุ่งติเนี่ย โอ้ ฮ้อนคักวะบัดนี้ ฮ้อนกว่าเก่าอีก
ชิมหลายๆ ดำยังบ่รสชาติ
เอาอันนี้ขึ้นลูกให้ลมพัด
เอามันนี่กำลัง
ได้แล้ว ได้แล้ว สุดยอดเลย
สุดเลยอะ
ใส่น้ำตาลนำอยู่บ่
ใส่นิดนึง
เออ
บ่ไปแม่
มึงก็เข้ามาหนักพี่เลย สั่งมาทางกลางไปเลย
กลาง
โอ้ เพิ่นสิยับมาขึ้น เออ เออ ให้ลมห่วง
มา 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 เอามาโลด มาโลด
3 โมงวันนี้
ปาด
โอเค ตำส้มเนี่ย
ได้ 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 เอามาเลย มาเลย เลย
ไปบ่ได้ มันไปบ่ได้ คิดในใจให้ เป็นแต่บ่ได้ยังเอิ้นหาอยู่
มา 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 มา
อย่าเยอะ ยันมาก อย่า
นี่ เข้าหูนี่ ควัดทิ่มหูนี่
จบ เว้านั่นแหละ คือตัวอันนี้เข้าเบิ่งนี้ ออกเบิ่งนี้
แล้ว
บ่ปิดจ้ะ
ว่ามันเด้อ บ่ต้องสนใจ วางแล้วจบ
แม่นหยังเนาะนี่ เข้าหูนี่ ออกหูนี่
แม่น
โอ้ย ปาด เอาสองตำเลยเนาะ ปาด เอา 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 สองตำเลย ปะโถ
เจ็บท้องแล้วแต่ไปออกมาได้แต่บ่ออก
ใส่ดีป่ะ
เอาเลย เอาเลย ใส่ เอา ใส่นั่นนะ ใส่นั่นนะ วางนั่นนะ เออ อันนี้ตำใส่หยังก่อนเนี่ย บักกอก
ตำใส่มะกอก ใส่ปู
ใส่มะเขือ
ใส่ปลาแดก
เออ
เผ็ดพอดี โอ้ คันจุดมาเฮือนแล้วมื้ออื่นก็ค่อยบอกมัน มื้อแลงก็ค่อยบอก
ที่ลงเวียงแม่วอนเขาว่าบ่มีอยู่เฮือน ค่อยสิไปเวียงว่าซั่น
มื้ออื่นพาเราไปเบิ่งเทียนอยู่ฮ้านอีนางเด้อ
ว่ารถข่อยมันเป ข่อยว่าเบิดรถมึงรถ บ่ อีแซดอีถามแล้ว อันนั้น อีแม่นางไปอันที่แยกนี่
มา มา มา
เดี๋ยวได้ก็ต้องแซ่บเลย มาทะเล เออ มาครอบครัวมาก็มันก็แซ่บ
เนาะ
ญาติกันกินนั่นแหละ
มันต้องญาติกันกินมันยังแซ่บเนาะ มันบ่ญาติกันกินมันบ่แซ่บนะ
ดกมาซื้อน้ำของหอมใส่ขึ้นมา มาซื้อสะดกมาซื้อเนี่ย ขึ้นมา กูก็มีอันกูปิดบ่ถูกกัน มื่นกุยบ่มีอันตำเขาปิดตาไว้ โอ้ บ่ มันแซ่บ ไปแล้วก็ยิ่งหอน
ธรรมศาสตร์ยามแลง ริมแม่น้ำโขงเนาะ บรรยากาศงามงามพุ้นนะ ธรรมศาสตร์ริมแม่น้ำโขงยามแลง บรรยากาศงามงามพี่น้อง นั่งชมบรรยากาศริมน้ำเนาะ นี่พี่น้อง ธรรมศาสตร์ริมแม่น้ำโขงเนาะ ที่เมืองหลวงพระบาง หลวงพระบางก็ยังมีมนต์เสน่ห์คือเก่าพี่น้อง มายามเทื่อใดก็ยังงามคือเก่าแหม น้ำโขงก็ยังงามคือเก่า ไหลเอื่อยเนาะ เออ มีมนต์เสน่ห์ มาจักเทื่อก็บ่เบื่อนะ หลวงพระบางนี่มันมีหยังให้เบิ่งหลายเนาะ เบิ่ง เปิดเฮือ เปิดเพลงดังสนั่น แต่ว่าธรรมชาตินี่ โอ้ ยอมรับเลยว่างามเนาะ ยามฝนก็ได้อีกแบบหนึ่ง ยามหนาวก็ได้อีกแบบหนึ่ง